แลนด์มาร์คสุดอลังการ ณ บ้านปางเปา ตำบลขี้เหล็ก อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ เกิดเหตุไม่คาดคิดขึ้นเมื่อวันที่ 7 ธันวาคม ผู้สื่อข่าวรายงานว่ากองประกวดนางสาวไทย 2563 ได้นำคณะสาวงาม 30 คน ร่วมกิจกรรมเก็บตัวที่จังหวัดเชียงใหม่ได้เดินทางมาทำกิจกรรมที่ปางเปาบีช ทะเลเทียมแห่งแรกในภาคเหนือที่บ้านปางเปาหมู่ 8 ตำบลขี้เหล็ก อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ ในช่วงที่เดินข้ามสะพานแขวน สาวงามได้หยุดบนสะพานเพื่อให้ช่างภาพได้ถ่ายภาพ ก่อนที่สะพานแขวนจะขาดลงทำให้สาวงามผู้เข้าประกวดตกน้ำ ความลึกประมาณ 50 เซนติเมตร มีผู้ได้รับบาดเจ็บ 2-3 ราย เรื่องราวที่เกิดขึ้นสร้างความชุลมุนวุ่นวายไม่น้อย คาดว่าเจ้าของสถานที่จะสร้างความมั่นใจให้กับผู้เข้าเยี่ยมชมในเรื่องของความปลอดภัย รวมถึงความรัดกุมในการให้บริการในแต่ละจุดของสถานที่ดังกล่าว เนื่องจากเป็นสถานที่ใหม่จำเป็นที่จะต้องสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยว ปางเปาบีชค่ะ เป็นที่เที่ยวเปิดใหม่ และจะเปิดอย่างเป็นทางการวันที่ 6 ธันวาคมนี้ค่ะ ถือเป็นจุดท่องเที่ยวที่ครบครันมากๆ ไปที่นี่เลยค่ะ ปางเปาบีช ชมสวนดอกไม้พร้อมกับขี่ ATV ในพื้นที่ 39 ไร่กว้างมาก โล่งโปร่งสบายไม่แออัด อยู่อำเภอแม่แตง เดินทางจากตัวเมืองเชียงใหม่ไม่เกิน 1 ชั่วโมง คราวที่แล้วคุณหมวยพาเพื่อนๆไปแดนเทวดากันนะคะ วันนี้มาจุดใหม่ค่ะ นี่คือปางเปาบีช ถึงแม้จะเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นนะคะ แล้วก็มีผู้บาดเจ็บเล็กน้อยนะคะ ในสถานที่แห่งนี้ก็ยังถือเป็นสถานที่น่าสนใจในเขตอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามกดไลค์กดแชร์กันนะคะ ขอทุกท่านสุขสมหวังพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ